ผีกระสือผีพื้นบ้านของไทยที่เรียกว่ามีทั้งความน่ากลัวและความน่าสนใจโดยเฉพาะรูปลักษณ์ของมันนี่แหละที่เรียกว่าไม่เหมือนกับผีตัวอื่นๆผีกระสือมีลักษณะเป็นหญิงสาวที่เหลือเพียงส่วนศีรษะและเครื่องในห้อยลงมาจากลำคอและเคลื่อนที่โดยลอยตัวไปในอากาศซึ่งพวกเราคนไทยคุ้นภาพกับผีกระสือกันดีอยู่แล้วตามความเชื่อผีกระสือมักเปล่งแสงวูบวาบคล้ายกับดวงไฟสีเขียวหรือสีแดงในความมืดซึ่งคนโบราณเรียกว่าไฟผีกระสือแสงเนี้ยอาจจะเกิดจากแก๊สตามหนองน้ำแต่ชาวบ้านก็เชื่อว่ามันเป็นอาถรรพ์ของตัวผีเองว่ากันว่าผีกระสือมักจะเป็นหญิงสาวหน้าตาดีในยามปกติหรือว่าตอนกลางวันแต่พอตกกลางคืนศีรษะก็จะหลุดลอยออกจากร่างลากเอาไส้พุงห้อยระโยงระยางออกหากินไปทั่วท้องนามันจะเสาะหาเลือดสดและเนื้อดิบกลืนกินเพื่อระงับความกระหายของมันโดยเหยื่อหลักๆของมันก็จะเป็นไก่เป็ดวัวควายหรือแม้กระทั่งหญิงสาวที่กำลังตั้งครรภ์และเด็กทารกแรกเกิดและหากคืนไหนผีกระสือมันหาเหยื่อไม่ได้มันก็จะกินของเน่าเสียหรือว่ามูลสัตว์แทนไม่อยากคิดภาพส่วนร่างของมันก็จะถูกซ่อนอย่างมิดชิดเพื่อรอส่วนหัวของมันกลับคืนร่างกลายเป็นสาวสวยอีกครั้งก่อนที่ฟ้าจะสางโดยเชื่อว่าหากใครไปทำลายหรือว่าขโมยร่างที่ไร้หัวของผีกระสือตนนั้นทำให้มันไม่สามารถกลับไปร่วมร่างได้ผีกระสือตนนั้นก็จะต้องตายอย่างทุกข์ทรมานไปในที่สุดหรือถ้าหากเผลอเอาหัวไปใส่ร่างผิดก็จะทำให้ผีกระสือตนนั้นทุกข์ทรมานและตายไปในที่สุดเช่นกันมันมีใส่ร่างผิดได้ด้วยเหรอ